ก็ยังให้พ่อแม่ทำนาขายข้าวอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น เงินที่ได้มาจ่ายมากกว่าเดิมไหมคะ มากนะ ไอ้ระบบไฟระบบโซลาร์เซลล์พวก เจาะบ่อบาดาลอะไรพวกนี้หมดเป็นแสนค่ะ สร้างรายได้ไหม ไม่สร้าง จำเป็นต้องมาขายน้ำลายเพื่อที่เอายอดวิว มา ยาไส้ตัวเองนะ ใช่ค่ะพี่จิตติมาขาดความขยันและความอดทน ไม่มีความมานะอุตสาหะ ไม่มีความพยายาม
ทุกคนแปลกใจไหมทำไมผมไม่ทำอะไรให้กันนักกันหนาทำไมอีเสียสูตรทำไมต้องมาด่าผมทุกวันทุกวันด่าระเบิดเถิดเทิงอะไรก็ไม่รู้
39แก่แล้วนะพี่ ปณิต้าสวัสดีค่ะ ควรจะมีงาน ควรจะมีรายได้ที่เป็นหลัก ถ้าเกษตรก็คือเกษตรที่มันผลิตเงินได้ รายปีหรือรายเดือนจริงๆจังๆ ถ้าทำงานเกษตรอะนะ เราต้องรู้ว่า3 เดือนเราขายอันนี้ได้นะ เราจะมีรายได้จากสิ่งนี้ 6 เดือนเราจะมีรายได้จากสิ่งนี้ 9 เดือน 12 เดือนเราจะมีรายได้จากสิ่งนี้สิ่งนี้ 1 ปีเราจะมีรายได้จากสิ่งนี้ เรามีรายจ่ายรายเดือน เรามีรายจ่ายรายปี ถ้าเป็นงานเกษตร มันไม่มีอะไรที่เขา มันไม่มีรายได้อะไรที่มันเป็นหลักให้เขาเลย เหมือนคนเลื่อนลอยอ่ะ คว้ารายได้ในระหว่างวันระหว่างเนี้ย ก็คว้าไปก่อน เหมือนคนจมน้ำที่อยู่กับกองขยะ เศษขยะ เศษอะไรที่ลอยมา เกาะอะไรได้เกาะ จมบ้าง ลอยได้บ้าง จมบ้าง ลอยบ้าง คว้าไปทั่ว ผุบๆโผล่ๆ บางวันก็หายใจไม่ออกจมน้ำ บางวันก็เกาะขอนได้ก็เกาะ คุณทวดหวัดดีค่ะ ไม่มีอะไรที่มั่นคงในชีวิตเขาเลย เขาลอยคออยู่ในน้ำที่อยู่ด้วยกับกองขยะต่างๆ ที่มันลอยมาด้วยกัน พี่อรุณรัตน์หวัดดีค่ะ เขาเป็นอย่างนั้นน่ะ สุดท้ายแล้วก็จะเป็นภาระ พิธกรหวัดดีค่ะ <laughs> อันนี้ก็จริงนะพี่ปั๊บนะ เห็นนะ เห็นจริงๆค่ะ เห็นจริงๆนะ คนที่บวชนานแล้วทีเนี้ย พอออกมาก็มาไม่ทันกับโลกปัจจุบันที่มันเป็นโลกข้างนอกใช่ไหมคะ ตัวเองมันจะมีคนที่บวชจนอายุ40-50แล้วสึกก็มีนะคะทีเนี้ยพอสึกออกมาแล้วมาเริ่มต้นชีวิตใช้ชีวิต เหมือนคนทั่วไปไม่ทันนะพี่นะ มาเริ่มต้นใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปไม่ทันปรับตัวไม่ทัน ทำอะไรไปไหนไม่ถูกหยิบจับอะไรไม่เป็นอ่ะไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี พี่พรทิพย์สวัสดีค่ะ สึกออกมาแล้วมาเริ่มต้นใช้ชีวิตไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง จะหยิบจะจับอะไรจะเริ่มต้นยังไงมันถึงจะทันคนอื่นน่ะ พี่โมชิจังสวัสดีค่ะ ค่ะพี่นา ก็เข้าใจนะสำหรับคนที่สึกตอนอายุ40-50อะไรแบบนี้นะคะ บวชนานๆจน คือการบวชก็ไปสร้างรากฐาน รากฐานชีวิตนะในวัดใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าอยู่กับสิ่งนั้นเหมือนคนไปทำงานกรุงเทพนี่แหละ พอกลับมาบ้านก็เท่ากับกลับมาอยู่ที่เดิมตอนก่อนยังไม่บวช ไม่ได้สร้างฐานะไม่ได้สร้างอะไรไว้พอออกมาก็มาอยู่ตรงจุดเดิมตอนที่บวชตอนแรก ทีนี้คนอื่นเขาไปถึงไหนถึงไหนกันแล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เริ่มต้นเลยแต่อายุมันไปแล้วไง พี่อวตารสวัสดีค่ะ ใช่พี่ปั๊บ จริงๆแล้วน้าไหลไม่ใช่คนที่ บวชนานเกินไปจนสายที่จะมาเริ่มต้นนะคะ นะน้าไหลไม่ได้สายที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะตอนที่ออกมาจากผ้าเหลืองใหม่ๆนะตอนนั้นอายุยังไม่เท่าไหร่เอง นะ ขอบคุณค่ะป้านิต้าพี่ฮานอยสวัสดีค่ะ น้าไหลไม่ได้สายเกินเริ่มต้นนะคะยังอยู่ในช่วงชีวิตของ วัยรุ่นอยู่ นะวัยเริ่มต้นเลยล่ะค่ะอายุ น่าจะ20กว่าๆตอนนั้นนะ ถ้าเป็นชาวบ้านคนอื่นๆก็คือ เพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตเหมือนกันบางคนก็เพิ่งมีครอบครัวมีอะไรก็เริ่มต้นเหมือนกันน่ะหยิบจับอะไรก็ตอนนั้นแหละค่ะ คนแถวเนี้ยหลัง20เขาก็จะเริ่ม มีครอบครัวแล้วก็ พยายามสร้างฐานะกันก็ตอนวัยนั้นแหละค่ะ20 25บางคนก็ยังเล่นยังดื้อยังคึกคะนองอะไรอยู่อายุ20 20กว่าๆนะคะ แล้วในช่วงอายุที่ประมาณสัก23 25อะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มมีความคิดที่ หลบออกจากช่วงอายุของวัยรุ่นบ้างแล้วหลายคนพยายามที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวสร้างฐานะแล้วก็ ทิ้งการเป็นคน เสเพ นะช่วงอายุช่วงนี้หลายคนที่ออกจากความเสเพ ที่ เป็นยุคของวัยรุ่นน่ะ พยายามสร้างตัวกันน้าไหลก็มาในช่วงนั้นน่ะมันยังเริ่มต้นทันแต่เขาไม่ทำ มีไม่ยอมเก็บ เขาเป็นคนที่หาได้นะเมื่อก่อนนะเป็นคนที่หาเงินได้แต่เขาไม่ยอมเก็บเป็นคนสเปะสปะ เป็นคนใช้เงินไปวันๆจะได้มากจะได้น้อยก็ใช้เงินไปวันๆสเปะสปะ จ่ายนู่นจ่ายนั่นจ่ายนี่เหมือนคนมีตังค์แต่สิ่งที่จ่ายไปมันไม่ได้สร้างอะไรที่มัน มั่นคงในอนาคตให้ตัวเองอะ พอมาถึงตอนนี้มันก็เลยเหมือนไม่ได้อะไรเหมือนไม่ทันอะไร เป็นคนล้มเหลว สิ่งที่เขาทำอะเหมือนมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะสิ่งที่เขาทำแต่มันไม่สร้างรายได้ไม่สร้างความมั่นคง ทำเกษตรทำสวนปลูกผัก มีระบบน้ำใช่ไหมมีระบบน้ำมีสระมีปลา แต่ไม่สร้างรายได้เลย ลงทุนทำอะไรอะไรหลายหมื่นนะ บางอย่างลงทุนเป็นแสน ระบบโซลาร์เซลล์เงี้ยนะ ดูดน้ำ ระบบดีมากนะทุกอย่างดีมากแต่ไม่มีอะไรที่สร้างรายได้ที่มันมั่นคง ให้เขาเลย เขามีระบบน้ำแต่เขาไม่ใช้ระบบน้ำมาสร้างรายได้ให้ตัวเอง เขามีที่ดินแต่เขาไม่ใช้ที่ดินสร้างรายได้ให้ตัวเอง ยังคงขายข้าวที่ต่อให้ไม่มีระบบน้ำมันก็ได้ขายอยู่แล้วข้าวนาปี ก็ต้องทำนาปีอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม ทั้งที่มันมีอะไรที่มันควรจะสร้างรายได้ให้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแต่ไม่ทำ ก็ยังให้พ่อแม่ทำนาขายข้าวอยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น เงินที่ได้มาจ่ายมากกว่าเดิมไหมคะมากนะ ไอ้ระบบไฟระบบโซลาร์เซลล์พวก เจาะบ่อบาดาลอะไรพวกนี้หมดเป็นแสนค่ะสร้างรายได้ไหมไม่สร้าง จำเป็นต้องมาขายน้ำลายเพื่อที่เอายอดวิวมา ยาไส้ตัวเองนะ ใช่ค่ะพี่จิติมาขาดความขยันและความอดทน ไม่มีความมานะอุตสาหะ ไม่มีความพยายาม มีระบบน้ำแต่ไม่ทำอะไรให้มันเกิดผลเกิดประโยชน์ ปลูกผักหวาน ปลูกทำคอนเทนต์อะ ปลูกแล้วมันต้องมีรายได้ด้วยสิ ปลูกกี่ปีแล้วปลูกผักหวาน ระบบน้ำอวดระบบน้ำแต่ระบบน้ำที่ได้มาเนี่ย สร้างประโยชน์อะไรให้ตัวเอง ใช่ใช่ค่ะแม่จันทนา ระบบน้ำที่จ่ายไปเป็นแสนๆเนี่ย สร้างรายได้ให้ตัวเองหรือเปล่าได้ถอนทุนคืนบ้างยัง มีระบบน้ำที่ดี มีที่ดิน จริงๆแล้วเขามีทุนมากกว่าชาวบ้านคนอื่นๆนะ ที่ดินตั้งหลายไร่ 10 กว่าไร่ มันควรจะเป็นรายได้แต่มันไม่เป็น เลี้ยงวัวสเปะสปะค่ะ มีแต่ไอเดียถูกค่ะ ที่นี่ที่สกลนะ สกลจะดังมากวัวขุนนะ เขาจะมี ส่งเสริมให้เลี้ยงวัวขุน รู้จักวัวขุนโพนยางคำไหมคะอำเภอโพนยางคำอยู่ที่สกลนคร ถ้าเราไปรับวัวมาขุนนะคะ วัวขุนนี่เขาขุนกันกี่เดือนนะ มันจะมีระยะให้ขุนอยู่ขุน6 ถึง 7 เดือน ขุนได้เนี่ยนะวัวตัวหนึ่งขายกัน70,000 80,000นะคะอันนี้คือวัวเนื้อนะ ไม่ใช่วัวแบบวัวแกบวัวที่เลี้ยงทุ่งเนี่ยนะ ขุนเลยค่ะขุนในคอกเลย ลงทุนทำคอกวัวตั้ง200,000กว่าไม่ใช่เหรอ ผักหวานเติบโตมัน พี่ยาเส้นมันต้องสร้างรายได้ด้วยพี่ เราไม่ใช่คนที่มีเงินพอที่จะมาเลี้ยงอะไรไว้ชมอ่ะ นะ มันต้องสร้างรายได้ด้วย เพราะเราไม่ใช่คนที่จะมาพอเพียงเพราะเงินเราพอแล้วเราไม่มีภาระเราไม่มีหนี้สินเรามีบ้านเรามีรถเรามีเพียงพอแล้วเราถึงจะพอเพียงได้แต่นี่ยังไม่พอเพียงเลยค่ะยังตะเกียกตะกายยังมีหนี้สินยังมีงวดรถยังมีอะไรที่ต้องจ่ายอีกเยอะแยะมากมาย แต่เรามีผักไว้ชมขายก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะ รายได้เนี่ย แทบไม่พอสำหรับจ่ายวันสองวัน ใช่ค่ะเนื้อวัวโพนยางคำที่นี่คือสกลนครมีอำเภอโพนยางคำนะ ไปรับวัวมาขุนคอกแบบเบอร์เริ่มขนาดนั้นคอกแบบหรูขนาดนั้นแบ่งเป็นล็อกๆค่ะไปรับวัวมาขุนเลย นะถ้าเป็นแม่สานะคะถ้าแม่สาเป็นเขานะ แล้วพวก อาหารต่างๆอ่ะอาหารต่างๆที่ใช้ขุนวัวมันมีที่นี่ค่ะ ในเมื่อที่นี่เป็นแหล่งผลิตวัวขุนพลยางคำใช่ไหมคะ มีฝ่ายสนับสนุนมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับ ในอำเภอค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะในอำเภอพัฒนาชุมชนน่ะ เข้าไปในอำเภอเลยเข้าไปติดต่อเลยหรือไม่ก็ถามคนที่เขาขุนในแถวคนแถวอำเภอเต่างอยนี่เขาขุนวัวกันเยอะมากนะคะไปถามวิธีขุนลองขุนลองทำดูแล้วขุนให้สุดเลย ทำให้สุดเลย นะ สักตัวหนึ่งก็ได้ ขุนตามสูตรให้สุดเลย แล้วขายลองดูว่าเราจะได้ตังค์ได้กำไรไหม รถกระบะเรามีใช่ไหมคะ ไปขนพวกวัตถุดิบพวกอาหารพวกอะไรพวกนี้ที่จะเอามาขุนน่ะ มันจะมีพวกรำพวกอะไรพวกนี้ที่เขาผสมมีส่วนผสมมีอะไร นะ ขุนให้สุดเลยดีกว่าเลี้ยงวัวปล่อยทุ่งไปวันๆแล้วไปขายตัวไม่กี่พัน ซื้อมาตัวละ50,000ไปขายตัวละ8,000ตัวละ2ตัว15,000อะไรอย่างเงี้ยนะ